พร้อมชนทุกทีม ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลเปิดตัวเดแคลน ไรซ์เป็นนักเตะคนล่าสุดหลังจากที่ผ่านมาได้ตัว ไคฮาแวร์ตซ์และเยอร์เรียนทิมเบอร์ พร้อมกับค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสรคือ 105 ล้านปอนด์และแถมได้เสื้อเบอร์ที่เจ้าตัวชอบด้วย อาร์เซน่อลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษ ได้ประกาศเปิดตัวเดแคลน ไรซ์ดาวเตะสัญชาติอังกฤษ ที่มาจากขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสรคือ 100 ล้านปอนด์ประมาณ 4,500 ล้านบาท พร้อมออปชั่นและเงื่อนไขต่างๆ อีก 5 ล้านปอนด์ประมาณ 225 ล้านบาท การมาของเดแคลน ไรซ์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเล่นของอาร์เซน่อล เพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีทักษะเฉพาะทางในการ control บอลในแดนกลางการสร้างเกม และมีความสามารถในการขัดขวางคู่ต่อสู้อย่างเด็ดขาด เดแคลน ไรซ์ยืนยันว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจของเขา ที่จะย้ายมาเล่นที่อาร์เซน่อล การที่ไรซ์มีความมั่นใจ และรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำงานร่วมกับอาร์เตต้าสะท้อนถึงความคาดหวัง และความมุ่งมั่นที่มากขึ้นที่อาร์เซน่อล มันเป็นข้อมูลที่ดีที่อาร์เซน่อลได้คว้าตัวผู้เล่นที่มีความรู้สึก และความคิดเห็นดีต่อโค้ชของพวกเขา มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลมีความสุขมากที่ได้ต้อนรับเดแคลน ไรซ์เข้าสู่ทีม โดยมีการรู้จักเรื่องราวของผลงานที่ไรซ์ได้ทำมาในพรีเมียร์ลีกและทีมชาติอังกฤษ อาร์เตต้าเชื่อว่าไรซ์จะสามารถนำความสามารถและคุณภาพที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์กับอาร์เซน่อลและนำพาทีมสู่การประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน